เงาบุญนะตรงนั้นแหละ อธิษฐานตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะ เออ นะคนไม่น้อยนะ คนไม่น้อยร้านไหนยังขายไม่ได้ให้มาบอกแต่เชื่อเราขายได้ใช้ร้านแล้ว มองบางร้านไม่หยิบแทบไม่ทันเลย นะ ถ้าขายได้แล้ว เพราะว่าคนจะเริ่มมาเพิ่งจะ ทุกครึ่งเอง นะคนเพิ่งจะเลิกจากการทำงาน เข้าบ้านบางคนก็ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินในวัดดีกว่าไม่กินข้าวบ้าน บางคนก็หอย ตะกี้ไปดูมาแล้วเดินหลีก มีเหมือนกันร้านหอยทอดโอ้ยมองไปที่หอยตรงนั้นเลยแล้วแป้งมันจะไม่เจอนะ นะแต่พอเขาทอดขายเรามันจะหมกถั่วงอกบ้างอะไรบ้าง นะคงจะแบบนั้นแหละนะไปดูมาแล้ว เดินหลีกเข้าไปเทียนไม่เลยเขาหาว่าขอเขากิน มี
ดูอะไรดูอะไร
ดูหอยเอ้ยดูกระทะหอย
ฮะ ตัวใหญ่ไหม
นะกระทะ หอยใหญ่กว่ากระทะเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ เอาพ่อค้าแม่ขายต่างๆก็เริ่มคึกคักนะ แต่สิ่งของมึนเมานะครับหรือจะเป็น บุหรี่ไฟฟ้าก็ดีนะบุหรี่มวนก็ดีนะห้ามนำติดตัวขึ้นเวทีนะครับนะการเต้นบนเวทีก็ขอให้เหมือนเดิมคือเต้นด้วยความสุภาพนะครับอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปเต้นทะลึ่งตึงตัง
เออ
อ่าเพราะว่ามันคือศิลปะที่สวยงามนะครับถึงน้องๆเขาอ่า
ย้อนย้อนยุค
อ่าเขาเรียกว่าย้อนยุค
อ่า ย้อนให้จริง
อ่าให้เกียรติน้องๆเขาด้วย
แล้วก็ขึ้นไปนี่เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
ไม่มีอายะอบายมุขติดตัว
ถูกต้อง
เหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่กิน
ไม่กินนะ
เออ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
เออ เนี่ยมองดูเท่ดูเท่
อ่าบุหรี่ไฟฟ้าไฟฟ้าก็อย่าไปขึ้นไปดูข้างบน
อ่า
เพราะว่าน้องน้องเขานางรำเขา
เออ
ลำพังกันเต้นก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เออบางคนหายใจติดขัดขึ้นมายุ่งอีก
อ่า ใช่
เออ
นะก็ขอให้วัดเราได้จัดเป็นประเพณีทุกๆปีนะครับก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีเรื่องมีราว
เออ
นะครับประกาศไว้เลยประกาศไว้เลยนะถ้าระหว่าง ลำวงขึ้นมีเหตุการณ์ ใครถ่ายคลิปได้มาเอารางวัลที่คณะกรรมการ
เออ
ห้าพัน
ได้ได้รางวัลอีก
ห้าพันส่วนที่เหลือกรรมการจะไปเรียกเก็บกับคนที่ ที่สร้างเรื่อง
เออ
ค่าค่าใช้จ่ายทั้งงานนะอา
ไอ้ที่เขาพูดไปนี่นะ
อ่า
เออ ทั้งงานเท่าไหร่นะ
ทั้งงานนะครับ
ก็บอกเมื่อกี้ดูลีลา
ค่าไฟ ค่าไฟค่าไฟค่าร้านค้าค่าวงทำวงนะทุกอย่างเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน
ได้ได้การนะ
อ่าครับ
ขายขายที่ขายทางก็คงจะไม่พอเหมือนกันนะ
เอาเราเอาอย่างนี้นะใครถ่ายคลิปได้ออกมารับมารับมารับค่าคลิปนะ
คนถ่ายคลิปนี่รับรางวัลไปก่อน
อ่าไปก่อนเลยเดี๋ยวที่เหลือเราไปเอาจากคนก่อเรื่อง
อ่า
เพราะหวังว่าไม่มีปัญหาอย่าอย่าอย่า
เนี่ย
จะได้ไม่
เพราะว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยคนอยากจะสนุกฉะนั้น
ครับ
ส่วนมาก เอฟ ซี รำวง ไปคนเดียวนะ
ครับ
บางทีนี่ บ้านผมอยู่กับมะลง
อ่า
ไปเต้นในแก่งกระจานจะบิดรถเครื่องไปอ่ะ
โอ้โห แสดงว่า
สามสิบกว่ากิโล ก็ไม่มีเรื่องมีราวเลยเฮ้ยพอเห็นหน้า มันไปด้วยกันทุกคืนอ๋อเขาเป็น เอฟ ซี ก็นึกในใจมันจะรู้จักกันได้ยังไง
ครับ
พวกอีโป่งนี่ไปเต้นที่บ้านผม
คุณโกตาลาไหมนะ
ฮะที่ใส่แหวนมากๆเนี่ย
ใครนะ อ๋อพี่รามเนี่ยนะ
ตาตาอะไรตาชุม
อ๋อ
ตาชุมชุมชุม
ตกกระจายนึกว่าตาลา
ถ้าใช่ตาลามไว้
อ่า
ไปยังกับมะโลงบิดรถเครื่องไป
โอ้โห
แหวนนี่ใส่หมดในสิบนิ้ว
ไม่ พอบิดพอบอกว่าบิดรถเครื่องตาลามาอาวุธประจำกายก็รถเครื่องเลยนะ
<laughs> เพราะคนทุกโป่งไม่ขี่รถเครื่อง
อ่า มีรถเก่งนะแต่ไม่ใช้
เออมีรถเก๋งไม่ใช่แล้วก็หารถเครื่องเก่าๆมาขับ
อ่า ใช่
นะมันจะได้สงสาร เอาแลกตังแลกตัง มีมีให้แลกมีให้แลกนะ
เช็คเช็คเช็คกันแล้ว นะร้านค้านะครับนะแจ้งทุกๆท่านนะเดินให้ทั่วนะครับร้านค้าเยอะนะทุกๆซอยเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวมีรอบๆด้านหลังศาลก็มีด้านข้างโบสถ์ก็มีนะครับ
ไปให้สุดหน้าโบสถ์นั่นก็มี
อ่าเดินเดินเดินให้ทั่วๆนะครับ
อ่าเมื่อกี้เรามองดูแล้ว
เยอะ วันนี้มามาปิดทองกันก่อนนะครับท่านใดยังไม่ได้ปิดทองเรียนเชิญทางด้านขวา
อ่า ตอนตอนนี้บ้านว่างแล้ว
อ่า
บ้านว่างนะ
เอาแล้วพระเดชพระคุณนั่งตบยุงอีกแล้ว
ใคร ใครจะถวายสังฆทานเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อ่า อ่าปิดทองรอยพระพุทธบาท
เอา เอา
อ่าเรา
เอาถ้าหยิบเองก็ได้คนขายเผลอ
อ่า หยิบแล้วเอากระตังหย่อนตู้เลยจ้ะ
เราหยอดเท่าไหร่ก็ได้คนขายเผลออยู่แล้ว
อ่า
อันจะลอยกระทง ลอยกระทงแลกตังค์ก่อนได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรวันนี้ลอยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะซ้อมซ้อม
ซ้อมแล้วเอาจริงเลยแหละเพราะว่าอยู่ในเทศกาลแล้ว
อ่าซ้อมซ้อมก่อนพรุ่งนี้ลอย อ่า
คืนนี้เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนก็วันเพ็ญแล้วว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขานับเที่ยงคืน
ครับ
ใกล้ถึงแล้ว
อ่า โอ้หวานใจบ้านม่วงหวานหวานใจหวานใจ
นายกเข้าร้านปูด้วย
หวานใจบ้านม่วง
อ่าหวานใจบ้านม่วง
ขับรถหลีกอยู่บ่อยๆบ้านม่วง
นั่น
อยู่เชียง